แม่บ้านแม่เรือนแม่สีเรือนพับผ้าพับ ผ้าเยอะก็ต้องพับเยอะนะคะ ต้องนั่งพับผ้านะคะ ผ้าเยอะมาก รุนแรงนะนะคะ อีหยังสิได้นะ นี่นะคะเสื้อว่าสายแบบ ใส่ได้ทุกรุ่นทุกวัยเอ้ยทุกรุ่นทุกเอ้ย ทุกรุ่นทุกเพศนะคะ เป็นยูนิเซ็กซ์นะคะ ชนะนะคะ ไปคิตตี้ คิตตี้ เสื้อสีขาวล้วนนะคะ มินิมอลใส่กับกางเกงอะไรก็เข้า
มินิมอล
นะคะ
โอ้ย
สรุปแล้วพับไปเป็นกองนี้นะคะ เสื้อสีแซดอ๋อสีส้มสีส้มนะคะ ถึงแล้ว
สี่ห้า
อย่าฟังคนข้างๆที่เรานะคะ
สี่แสน
E นะคะ F แคปนะคะชาร์นะคะ Unisex นะคะอุ้ย ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย
ทำไมจะแก้ผ้าหน้ากล้องเลย
เรากำลังขายของอยู่ ถ้ากล้าก็มาสิ
มาดิก็มาดิ
นี่ขายเสื้อหรือขายขำครับ เฮ้ยไม่ใช่ ตัวนี้นะคะ ขายที่ราคา ร้านเจ็ดนะคะ
เจ็ดเบ็ดบาทกูยังไม่เอาเลย
ข้างแข้งนะคะ ข้างแข้งสนใจนะคะแคปทักแชทค่ะ แคปนะคะนับหนึ่งสามแคปเลยนะคะ หนึ่งสองสามแคปค่ะแค่นี้ค่ะ เสื้อสีขาวนะคะ ไม่ขายค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่เราจะขายให้ทุกคนนะคะ
หืม
อะไร
หืม
อุ้ยเหี้ยอะไรเกิน นี่ค่ะนะคะเยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์นะคะ อีทิพย์จะไปไหนเป็นเหี้ยอะไร อีโง่ สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะคะตอนนี้เราขายเสื้อหมดแล้วเลยมาขายไม้แขวนนะคะ หากใครสนใจนะคะ ขับทักชัช นับหนึ่งสองสามแคปเลยนะคะ หนึ่งสองโอเคค่ะ ไม้แขวนมันแพงนะคะเพราะอะไรรู้ไหมมันพังค่ะอ่าไม่ใช่ <laughs> ห้าบาทสิบบาทก็เล่นค่ะ ถุงเท้านะคะขายให้แค่ข้างเดียวค่ะเพราะว่า อีกข้างนึงนะคะเราจะเก็บไว้ใส่ค่ะเพราะว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ สนใจซื้อแมวไหมคะ ดูหน้าแมวนะคะมันจะกัดฉันอยู่แล้วนะคะไม้แขวนในนี้ราคาดีนะคะหายากนะคะเพราะว่ามันอยู่ในหลืบนะคะแล้วราคาหนึ่งร้อย ล้าน กีบไหมคะ <laughs> โอเคค่ะไม่ขายหากใคร เอฟของไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายใหม่นะคะช่วงนี้นะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ขายของทิป